บุกจับ 4 ทหารอิสราเอล ลอบจัดปาร์ตี้มั่วสุมเสพยาอีโคเคน ฉลองพักรบคาเกาะพะงัน เมื่อเวลา 2:40 น.ของวันที่ 14 ตุลาคม 2568 ภายใต้การสั่งการของพลตำรวจโทศักดิ์ศิราเผือกอ่ำผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันที่มีนโยบายปราบปรามการกระทำความผิดของชาวต่างชาติตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้รับแจ้งเหตุร้องเรียนผ่านสายด่วน 1155 จากชาวฝรั่งเศสรายหนึ่งว่าวิลล่าซึ่งอยู่ติดกันได้เปิดเพลงและจัดงานปาร์ตี้ส่งเสียงดังรบกวนสร้างความเดือดร้อนรำคาญแม้จะตักเตือนแล้วแต่ก็ยังไม่หยุด จากนั้นพันตำรวจโทวินิตบุญชิตสารวัตรสถานีท่องเที่ยว 5 กองกำกับการ 2 กองบังคับการท่องเที่ยว 3 และนายสุริยาบุญพันธ์นายอำเภอเกาะพะงันนำเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันพร้อมด้วยฝ่ายปกครองอำเภอเกาะพะงันตำรวจสถานีตำรวจภูธรเกาะพะงันและตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีพื้นที่พะงันเข้าตรวจสอบวิลล่าหลังดังกล่าวพบว่าเป็นชาวต่างชาติ 4 รายได้แก่นายดาเนียล อุริไซมอน นายดาวิด อิซิต เลบูวิท นายเคเฟียเปเรส และนายกายลีวาย ทั้งหมดสัญชาติอิสราเอล อายุระหว่าง 26 จนถึง 27 ปี เจ้าหน้าที่เข้าแสดงตัวเพื่อขอตรวจสอบเอกสารและตักเตือน แต่ขณะตรวจสอบเจ้าหน้าที่สังเกตเห็นพิรุธและพบของกลางยาเสพติดวางอยู่บนโต๊ะอาหาร ได้แก่โคเคน ชนิดผงสีขาว น้ำหนักรวม 0.59 กรัม และยาอีชนิดผงสีชมพู น้ำหนักรวม 1.37 กรัม บรรจุอยู่ในกระเป๋าสตางค์ ผู้ต้องหาทั้งหมดอ้างว่าพวกตนเป็นทหารอิสราเอลที่อยู่ในระหว่างลาพักร้อน รับสารภาพว่ายาเสพติดทั้งหมดเป็นของพวกตนที่ร่วมกันซื้อมาจากเพื่อนชาวอิสราเอลไม่ทราบชื่อสกุลเพื่อนำมาเสพในงานปาร์ตี้ฉลองการประกาศยุติสงครามหยุดยิงในฉนวนกาซาที่มีชาวอิสราเอลเข้าร่วมประมาณ 10 จนถึง 15 คนและก่อนที่เจ้าหน้าที่จะไปถึงที่นั่นได้มีนักท่องเที่ยวมาโวยวายเรื่องเสียงดังทำให้นักท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้เคียงนอนไม่หลับพวกเพื่อนๆจึงทยอยกลับที่พักคงเหลือพวกตน 4 คนปาร์ตี้ต่อนั่งคุยและเสพยาเสพติดที่สั่งมานั้น จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้นำชาวอิสราเอลทั้ง 4 รายตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดผลการตรวจพบว่านายดาเนียล อูริไซมอนและนายเคเฟียเปเรสผลเป็นบวกพบสารเมทแอมเฟตามีนยาบ้ายาไอซ์และสารโคเคนส่วนนายดาวิด อิซิตเลบูวิทและนายกายลีวายผลเป็นบวกพบสารโคเคน เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงแจ้งข้อกล่าวหาแก่ผู้ต้องหาชาวอิสราเอลทั้ง 4 รายในข้อหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภท 1 ยาอีและประเภท 2 โคเคนไว้ในครอบครองเพื่อเสพโดยผิดกฎหมายพร้อมแจ้งข้อหาเสพยาเสพติดตามผลตรวจสารเสพติดที่พบก่อนควบคุมตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเกาะพะงันเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์ สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน